สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนแบต iPhone 6 Plus นะครับ เครื่องนี้นะครับแบตบวมแน่นอนเลยดูจากสภาพแล้วนะครับตัว battery ดันหน้าจอขึ้นมาแล้วนะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้จออาจจะเสียได้นะครับ สำหรับวิธีการแกะไขควงสำหรับ iPhone นะครับอย่าไปใช้ไขควงมั่วๆนะครับหรือไปใช้ไขควงราคาถูก ยี่สิบ บาทไม่ได้นะครับถ้าใช้ไขควงแบบนั้นอะ ตัวตูดเนี่ยมันจะเสียนะครับทำการแกะตรงตูดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆแกะเริ่มแกะจากข้างล่างนะครับ iPhone 6 Plus สายแพรมันจะอยู่ด้านบนนะครับเรามัดระวังหน่อยเวลาเราแกะ นะครับระมัดระวังด้านบนเนี่ยอย่าเอาเหล็กอะไรไปทิ่มนะครับถ้าสายแพรขาดนี่มีปัญหาเลย นะ ถึงที่นี้เพื่อให้สะดวกต่อการทำงานนะครับให้แกะสายแพรนี้ออกก่อนนะครับ อันนี้ใช้ไขควงปกติเลยนะครับทั่วๆไป โอเคเรียบร้อยถอดจอออกก่อนนะครับ battery แกะฝาตัว battery นะครับ battery จะอยู่ตรงนี้นะ แกะออกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ถอดสาย battery นะครับ อ่าทีนี้สำหรับวิธีการแกะ battery จริงๆอ่ะบางคนอาจจะไม่รู้นะครับมันมีวิธีแกะง่ายๆนะครับคือตรงนี้ด้านล่าง มันจะมีสีดำๆนะครับเป็นยางอันนี้มีสามอันนะครับ ให้เราใช้อะไรก็ได้นะครับที่มันกลมๆนะครับที่มันสามารถม้วนได้นะ หรือว่าจะดึงกับมือเปล่าๆก็ได้นะครับถ้าไม่มีอุปกรณ์ เนี่ยค่อยๆดึงนะครับ บางเครื่องถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆอ่ะมันจะแกะง่ายแต่ถ้าเป็นเครื่องนานๆแล้วบางทียางมันอาจจะเสื่อมแล้วนะครับ อ่าผมจะค่อยแกะทีละอันนะครับเอามาม้วน แล้วก็เบาๆนะครับเบาๆอ่า อันนี้ยางมันเสื่อมแล้วนะ อันนี้ก็ต้องงัดอย่างเดียวเลยนะครับเวลางัดนะครับควรหลีกหลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่เป็นโลหะนะครับถ้าเราใช้โลหะ ตัวโลหะเนี่ยอาจจะไปเจาะ battery แล้วจะเกิดประกายไฟได้นะครับให้เราใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกเพื่อความปลอดภัยนะครับถ้าให้ดีควรใส่ถุงมือนะ เรียบร้อยนะครับ battery ออกแล้วนะครับ มันจะงอหน่อยนะครับเพราะว่าเราใช้วิธีการงัดก่อนนะครับ นี่เรียบร้อยสะอาดนะครับถึงทีนี้ก่อนจะเปลี่ยนนะครับให้เราแกะ battery อันใหม่ แล้วก็ให้ทำการทดสอบก่อนทุกครั้งนะครับ โอเค โอเคครับทดลองเปิดดูก่อน สำหรับ iPhone ตัวใหม่ๆมันจะมีให้เราเช็คว่าสุขภาพแบตกี่เปอร์เซ็นต์นะครับให้เราเข้าไปเช็คดูส่วนเครื่องนี้มันจะไม่มีนะครับผมก็จะลอง ชาร์จไฟดูนะครับว่ามันเข้าปกติไหมนะครับไม่มีปัญหาอะไร โอเคเครื่องวัดไฟนะครับวัดแล้วนะครับเป็น หนึ่งจุดห้า แอมป์โดยประมาณก็ถือว่าปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทีนี้ถ้าปกติทุกอย่างแล้วก็ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปิดเครื่อง อันนี้เราก็ถอดออกก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย ถอดออกก่อนนะครับ มันจะมีตัวนี้ให้นะครับเวลาเราซื้อ battery ของ iPhone นะครับถ้าเขาไม่มีให้ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยโอเค แกะออกนะครับแล้วก็ค่อยๆแปะ ค่อยๆวางนะครับถ้าวางแล้วก็ เปลี่ยนตำแหน่งไม่ได้แล้วนะครับต้องวางให้ตรงครั้งเดียวจบนะครับ โอเคครับเรียบร้อยก็ เอาหน้าจอประกอบ โอเค แล้วก็ค่อยๆประกอบนะครับใส่ตัวล็อกข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆบีบนะครับ เช็คดูโอเคเข้า แล้วก็ใส่น็อตข้างล่างนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับใครจะลองทำเองที่บ้านก็ได้ส่วนใครไม่อยากจะทำเองนะครับอยากจะให้เราซ่อมก็สามารถส่งเครื่องมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดใต้ description นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้สวัสดีครับ